สวัสดีค่ะ อันนี้ทอด ทอดแหนมค่ะ
แหนมซี่โครง
แหนมซี่โครงค่ะ อันนี้ กับข้าวเช้านี้มีแหนมซี่โครงแล้วก็น่องควายแม่นบ่ค่ะป้าพร
แม่น <laughs> น้องควายต้มอยู่
อ่า น่องควายอยู่ข้างล่างเดี๋ยวไปเบิ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะ หอมอยู่เดะล่ะ คืออยู่ อันนี้บ่ทันได้เคยกิน สั่งมาใหม่ ตัวนี้ ทางนี้แม่นน้าตีกำลัง
คั่วปลา
เฮ็ดปลา คั่วปลาค่ะ ปลาอิหยังแหน่คือหลายปลาแท้น้าตี
ล้างคั่วแล้วแล้วล่ะล้าง ปลาก้าปลาขาวปลาก้า
อันนั้นมีไข่ด้วยนั่นน่ะ
ปลาขาว
อืม
อันนี้ปลาอันนี้ปลาตองปลาตองปลาก้าปลาขาวสองสามปลาปลาบู
ต้ม ต้มน่องควายค่ะ นี่ต้มน่องควาย ต้มน่องควายอีกแล้ว ต้ม ต้มทีก็บ่แม่นหลายชั่วโมงอยู่บ่ค่ะ อืม ต้มน้ำปลาแดกค่ะ
ต้มปลาไว้ตะป่น
อืม น้ำปลาแดกก็เอาไว้ท่าใส่อีก แล้วก็อันนี้แม่นหยังนี่น้าตี สิเฮ็ดหยังคือมีปลา
สิอ่อมปลาดุก
อันนี้สิอ่อมปลาดุกค่ะ
อ่อมปลาดุกใส่บักแตงแตงโมหน่อยที่แรกว่าสิแกงสิเฮ็ดแบบอ่อๆล่ะเฮ็ดรสสิจัดๆแหน่มั้ง
น้ำล้างครกลงไปเลย
ข้างไฟใส่เคียงน้อยหนึ่งแล้วมันข้างไฟมันฟดนั่นแล้วก็คนได้น้ำใส่จักหน่อยกันพอปลาให้มันสุกแล้วจั่งใส่ผักนะเนาะอันนี้ก็ใส่ผักได้ละบัด
ปรุงบ่เนี่ย บ่ใส่แค่ปลาแดกนั่นติ
ใส่ปลาแดกกับชูรสพอ
อืม
มันสิก้นหม้อน้อยปัจจุบันโอ้ใส่เออตักน้ำไปอีกแล้วก็อ๋อมันฝาบโอ้อันนี้เปื่อยแล้วก็ซีมเอาได้ละปิดฝาไว้ก่อนอืม
อืม เป็นตาแซ่บ
ซีมค่ะ
ไป
ใส่ปลาแดกอีกจักหน่อย
อืม
จ้ะใส่ปลาแดกอีกจักบวง เปิดใส่ตอนคั่วแล้ว แล้วก็ใส่ตื้มอีกจักหน่อย ให้มันนัว ไปบัดนั้นก็ใส่ผักอีตู่ อืม แล้ว ใส่ผักอีตู่บัดน่ะ
แซ่บละ ใส่ผักอีตู่บัดนี้ค่ะ ผักอีตู่ลาวหรือว่าใบแมงลักเด้อค่ะ
เอ้อ ตัวแล้วอืม
หน้าบ้านต้นผักอีตู่ ต้นกะเพรา
อืม
มีเบิดทุกอย่าง ว่ามีแต่โหระพาว่าติมันบ่มันตาย
แม่นมันตาย
เป็นหยังคือเป็นจั่งซั้นเป็นอันอื่นคือเกิดง่าย
อ่ะ สุกแล้วบัด ตักไปกินเลย
อ่อมปลาดุกใส่
อ่อมปลาดุกใส่แตงโมหน่อย
บักโมค่ะ
บักโมอ่อน
นี่ไป แล้วแล้วค่ะ